สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ คลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมกับจันเบียร์ได้มาพูดถึงประเด็นการนำกระสุนขนาด เก้ามม ลูเกอร์ หรือ เก้า พารา เอาไปใส่ยิงในปืนขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์นะครับ ซึ่งหลังจากที่ลงคลิปนั้นไปก็มีหลายท่านเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายนะครับ แล้วผมก็ไปสะดุดตาอยู่กับคอมเมนต์ท่านหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าลาม่าเก้ามมใส่ยิงได้นี่ เพราะว่าที่ตัวปืนเขียนไว้เลยประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่ดีมากนะครับ ประเด็นเนี่ยผมเคยคิดจะทำคลิปมานานแล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวปืน แล้วก็ลืมไปเลยนะครับ จนมาเจอคอมเมนต์นี้นะครับ ก็เลยทำให้ผมฉุกคิดได้ว่า เออเนี่ยแหละ คือจังหวะที่เราต้องทำแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ทำให้หลายท่านเข้าใจผิดกันมานานมากหลายสิบปีนะครับ ผมเชื่อว่าเนี่ยแหละสาเหตุของความเข้าใจผิดน่าจะมาจากปืนที่เขียนแบบนี้ อาจจะเป็นรุ่นนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ ออพอดีว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ อยู่ไม่ไกลจากผมมากนัก ก็มีปืนที่ว่านี้อยู่นะครับ ยี่ห้อยาม่าหรือบ้านเราก็เรียกกันลาม่า ก็เลยนำมาให้ผมถ่ายคลิปประกอบการอธิบาย อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ให้ท่านดูนะครับ เนี่ยเป็นยี่ห้อยาม่านะครับ ที่สไลด์ก็เขียนไว้เลยบอกขนาดกระสุนนะครับ Caliber เก้ามม สามแปด Super บอกไว้สองขนาด เนี่ยตรงเนี้ยมันเลยทำให้คนไทยบ้านเราเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ คิดว่า มันมันคือ เก้ามม ลูเกอร์ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เก้ามม ลูเกอร์นะครับ มันคือ เก้ามม ลาโก้ ซึ่งเป็นกระสุนยอดฮิตในประเทศสเปนนะฮะ ปืนยี่ห้อยาม่าเนี่ยมาจากประเทศสเปน ผลิตที่สเปน อย่าว่าแต่ยาม่าเลยนะครับ ยี่ห้อดังๆที่เข้ามาขายในบ้านเรา สตาร์ แอสตรา ปืนพวกนี้ที่ใช้กระสุนขนาด สามแปด ซุปเปอร์เนี่ย ถ้าเกิดมีเขียนว่า เก้ามม ขอให้ท่านเข้าใจใหม่นะครับ มันคือ เก้ามม ลาโก้ หรือ เก้ามม bergmann bayard เก้ามม Bayard Long สามชื่อนี้มันคือขนาดเดียวกัน ไม่ใช่ เก้ามม ลูเกอร์ หรือ เก้า พารา อย่างที่เรานิยมใช้กันในปัจจุบันนี้นะครับ อ่ะ ทำไมเขาถึงเขียนไว้สองขนาด ขออนุญาตเล่าประวัติกระสุน เก้ามม ลาโก้สักเล็กน้อยนะครับ คนที่คิดค้นเนี่ยเป็นวิศวกรปืนชาวเยอรมันนะครับ ชื่อทีโอดอร์ เบิร์กมัน เขาคิดค้นในปีคศหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่มผลิต ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะ คิดค้นมาเพื่อให้ใช้กับปืนของเขาเองก็คือปืนเบิร์กมันมาร์สนะครับภายหลังก็มีการปรับปรุง แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับว่าง่ายๆมันก็คือปืนเบิร์กมันนั่นแหละนะฮะ แล้วในขณะนั้นเองกองทัพของประเทศสเปนเขาก็ไปชอบดีไซน์ปืนเบิร์กมันนะครับ แล้วก็มีการออเดอร์ สามพัน กระบอกเพื่อเข้าไปประจำการในกองทัพสเปน แต่ก็หาผู้ผลิตในเยอรมันไม่ได้เทโอดอร์เบิร์กมันก็เลยต้องไปให้ผู้ผลิตที่ประเทศเบลเยียมผลิตให้กว่าจะผลิตแล้วส่งมอบครบ สามพัน กระบอกเนี่ยก็ใช้เวลาหลายปีสุดท้ายแล้วก็เข้าไปประจำการในปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับวันนี้ที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีเต็มๆที่กระสุนขนาด เก้า มม ลาโก้ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในประเทศสเปนนะครับในขณะนั้นประเทศสเปนเองเขาก็มีโรงงานผู้ผลิตปืนนะครับพอกองทัพออเดอร์ปืนแล้วก็กระสุนขนาดนี้เข้าไปใช้ในประเทศเขาเนี่ย โรงงานผู้ผลิตปืนต่างๆเขาก็ผลิตปืนขึ้นมาเพื่อใช้กับกระสุน เก้า มม ลาโก้เหมือนกันแล้วก็ใช้มาอย่างยาวนานใช้กันแพร่หลายมากนะครับและในภายหลังเมื่อมีการคิดค้นกระสุนขนาด สามสิบแปด ซุปเปอร์แล้วก็มีการผลิตปืน สามสิบแปด ซุปเปอร์ออกมานะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โค้ผลิตมาก่อนเจ้าอื่นๆพวกนี้ก็จะ ลอกเลียนแบบก๊อปปี้ผลิตตามนะครับพอประเทศเขา มีเก้าลาโก้เขาก็เลยเขียนมาสองขนาดครับ เก้า มม ที่เขียนตรงนี้ขอให้ท่านเข้าใจกันสมัยนะครับอย่าเข้าใจผิดว่าเป็น เก้า มม ลูเกอร์หรือเก้าพาลานะครับมันคือเก้าลาโก้ ทำไมถึงใช้สองขนาดเขียนสองขนาดเพราะว่าความยาวปลอกกระสุนความยาวกระสุนเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับ เก้า มม ลาโก้เก้าคูณยี่สิบสาม สามสิบแปด ซุปเปอร์ก็เก้าคูณยี่สิบสามความยาวปลอกยี่สิบสามมิลเท่ากันนะครับ มันก็เลยใช้ด้วยกันได้ เพราะว่าสามสิบแปด ซุปเปอร์แรงดันในรังเพลิงมันสูงกว่าเก้าลาโก้ด้วยนะฮะเก้าลาโก้มันเบากว่ามันยิงได้ปลอดภัยนะครับเขาก็เลยระบุมาสองขนาดใช้ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย แต่ที่ไม่ปลอดภัยก็คือปลอกสั้นกว่าอย่างเก้าลูเกอร์หรือเก้าพาราที่นิยมใช้กันในปัจจุบันเนี่ยแหละครับอันนี้ไม่ปลอดภัย ถามว่ายิงได้ไหมมันยิงได้ในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็บอกว่ายิงได้ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้ยิงนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณเอากระสุนขนาดเก้ามม ลูเกอร์ไปใส่ยิงอย่างเดียวยิงตลอดเลยขนาดเดียวโดยที่ไม่เปลี่ยนขนาดอื่นเลย มันก็ไม่ระเบิดหรอกไม่เคบูมนะครับแต่จุดที่มันจะพังก็คือขอรั้งขอรั้งมันจะไม่ไปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกที่ควรนะครับ สังเกตดูขวามือเป็นสามสิบแปด ซุปเปอร์นะครับเนี่ย สามสิบแปด ซุปเปอร์ลูกมันจะยาวกว่านะฮะอันนี้เก้ามมลูเกอร์ มันต่างกันทั้งสี่มิลนะครับปลอกมันเนี่ย ถ้าเก้ามมลูเกอร์ยัดเข้าไปมันเข้าไปไม่สุดมันจะมีช่องว่างอยู่ระหว่างปลอกกระสุน กับคอรังเพลิงนะครับเมื่อยิงไปเยอะๆมันก็จะมีเศษตะกั่วคราบเขม่าไปเกาะไปพอกไว้นะครับ เมื่อเราสลับ ใช้ สามแปด Super ไปยัดยิงโดยที่ไม่ได้ล้างทำความสะอาดปืน มันก็เสี่ยงต่อการระเบิดตูดหรือเกิดเคบูมนะครับ ซึ่งมันก็มีคนลองยิงแล้วก็มีการถ่ายวิดีโอไว้ด้วยแล้วก็เห็นภาพตอนระเบิดในขณะยิงด้วยนะฮะมีคนส่งมาให้ผมดูอยู่ใน YouTube เนี่ยท่านก็ลองไปเปิดหาดูเอาแล้วกันนะครับ ประมาณนั้น เอ่อ ก็ไม่แนะนำนะ ย้ำกันอีกทีนะครับว่า ไม่แนะนำยิงได้แต่ไม่ควรยิงนะครับท่านต้องแยกแยะนะครับว่า ยิงได้กับยิงได้อย่างปลอดภัย ไม่เหมือนกันนะครับ กระสุนที่โรงงานหรือผู้ผลิตหรือในคู่มือหรือบนตัวปืนไม่ได้ระบุไว้ว่าให้ยิงเนี่ยเราไม่ควรที่จะเอามายิงเลยเราควรใช้กระสุนให้ตรงกับคู่มือตรงกับตัวปืนจะดีที่สุดนะครับ มันมีไม่กี่ขนาดหรอกที่ยิงได้อย่างปลอดภัย ที่โรงงานเขาการันตีนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือปืนลูกโม่ขนาด สามห้าเจ็ด แมกนัม ซึ่งทุกโรงงานก็จะการันตีนะครับว่าสามารถใช้ยิง สามแปด Special ได้อย่างปลอดภัยนะครับรวมถึงพวกปืนลูกเลื่อนขนาดจุดสองสอง แมกนัมก็ยิง สองสอง แอล อาร์ สองสอง ช็อตได้นะครับในบางรุ่นที่ลำกล้องก็จะเขียนบอกไว้เลยสามขนาดนะครับอันนั้นก็ยิงได้อย่างปลอดภัยถ้าเกิดเขาเขียนไว้แบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงกระสุนที่ไม่ตรงกับขนาดปืนนะครับ ย้อนกลับไปที่กระสุนขนาด เก้ามม ลาโก้สักเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้สักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะ เดิมทีออกแบบกระสุนมาเนี่ยมันไม่ได้ชื่อเก้าลาโก้นะมันคือเก้า bergmann bayard หรือเก้า Bayard Long คำว่าเก้าลาโก้เนี่ยมันมาทีหลังในยุคสมัยใหม่นี่เองนะครับ คือคำว่าลาโก้แปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ long แปลเป็นไทยก็แปลว่ายาวเขาอาจจะสื่อความหมายว่ามันเป็นเก้าลูกยาวก็ได้เพราะว่ามันยาวกว่า เก้า Luger หรือเก้าพาราที่นิยมใช้กันมากกว่าในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วอีกความหมายหนึ่งก็คือ มันเป็นกระสุนที่ใช้มาอย่างยาวนานนะครับคำว่าลาโก้คำว่ายาวเนี่ยมันอาจจะแปลว่าเป็นเก้าที่ใช้มายาวนานแล้วก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของปืนมากนะครับ ที่นำปืนมาให้ถ่ายคลิปประกอบการอธิบาย ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้รีวิวปืนกระบอกนี้ให้หลายๆท่านได้รับชมกันนะครับ ก็เชื่อว่าหลายท่านน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับปืนรุ่นนี้มันเข้ามาประเทศไทยเนี่ยนานมากหลายสิบปีนะครับแล้วก็เป็นปืนทางเลือกนะราคาสมัยนั้นเนี่ยถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับโค ที่เป็นต้นตำรับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับก็เป็นปืนทางเลือก คนก็เลยใช้กันเยอะพอสมควรนะ ในยุคที่มันเข้ามาใหม่ๆนะครับเลือกซื้อเลือกหากันเยอะเพราะว่ามันถูกเนี่ยแหละนะฮะไว้มีโอกาสก็คงจะได้รีวิวให้ชมกันนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของปืนมากนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับโฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับมาเป็นค่าเป้าค่ากระสุนทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับเป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบสองเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงต่างที่การทำผิวนะครับซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้งขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับงานสวยมากเหรียญคมชัดมากนะตอนจองออกวัดทีแรกเนี่ยเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละสองร้อยนะครับสองเหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองทีแรกก็คือเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วนะครับ ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma doo gun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับอันนี้สร้างน้อยสร้างแค่หมื่นเหรียญก็เอาเหรียญละสองร้อยเท่าตอนจองนะครับที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสัตตโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละสองร้อยครับรวมส่งก็เอาเท่าราคาตอนจองครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้ตอนจองเหรียญละสามร้อยนะครับก็เอาเท่าตอนจองครับสามร้อยรวมส่งถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ at sign ด้านหน้าแล้วก็ ma doo gun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับหรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage ma doo gun ก็ทำได้เช่นกันนะครับสั่งซื้อได้สองช่องทางครับ